สวัสดีครับผมอานนท์เวทันจากช่อง Rockcattv นะครับผมและในวันนี้ผมก็จะมีเจ้าไมค์ไร้สายนะครับผมของ MovingMic เอ็น วัน mini microphone นะครับผมเป็นไมค์ไวเลสนะครับผมที่เอาไว้ใช้กับโทรศัพท์มือถือหรือจะใช้กับกล้องอ่ะวันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องเจ้าตัวนี้กัน ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยสำหรับคนที่จะซื้อไปใช้กับมือถือเนี่ยดูคลิปนี้ได้เลยนะครับผมถ้าใครที่จะใช้กับกล้องใหญ่ๆหรือว่ากล้อง ดี เอส แอล อาร์ เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไว้นะครับผมว่าใช้กับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่ในคลิปนี้ใช้กับมือถือเท่านั้นนะครับผมโอเค เรามาดูรอบๆกล่องกันเลยนะครับผมก็เห็นได้ว่าเป็นรุ่น เอ็น วัน แล้วก็มีภาษาจีนแน่นอนว่าเป็นของแบรนด์จีนนะครับผมอ่ะดูรอบๆกล่องกันเลยอ่าไม่มีอะไรมากครับผมดูสเปคที่เขาให้มาเนี่ยก็คือเป็นส่งสัญญาณเป็น ยู เอช เอฟ นะครับผมแล้วก็ใช้ได้กับ mobile phone หรือว่าสมาร์ทโฟนนะครับผมใช้กับกล้องกับคอมพิวเตอร์ charging แล้วก็ชาร์จแบบ cycle อย่างเงี้ยนะครับแปลว่ามันเป็นแบต built-in ในตัวนะครับผมเราไม่ต้องไปเสียเวลาไปหาซื้อธงซื้อฐานหรือว่าเปลี่ยนแบตอะไรที่ไหนนะครับผมมันเป็นแบตในตัวอยู่แล้วแค่ชาร์จนะครับก็ใช้ได้เลยแล้วก็มี noise reduction มาด้วยก็คือตัดเสียงสัญญาณรบกวนรอบข้างนะครับผมแล้วก็มีไฟสถานะบอกเป็น แอล อี ดี โอเคอ่ะไม่มีอะไรมากตัวนี้เจ้าตัวนี้เป็นมินิมินินะเรามาแกะกล่องกันเลยเปิดมาปั๊บโอเคไม่เจออะไรนะครับ <laughs> ไม่ใช่อ่ะเปิดกันเข้าไปก่อนนะครับผมอันนี้ก็เป็นโฟมปิดไว้อ่ะเปิดมาปุ๊บหน้าตาของมันก็จะมีแค่นี้เลยนะครับผมก็จะมีตัวรับตัวส่งแล้วก็ให้สายนะครับเดี๋ยวขอดูสายก่อนสายนี่เป็นสายสายชาร์จนะครับผมอ่ะเป็นสายชาร์จเป็น Type C นะอ่ะเดี๋ยวนี้เป็น Type C หมดแล้วนะครับผมเป็นสาย Y นะก็คือจะได้ชาร์จพร้อมกันอะทีเดียวอะสองอันเลยทั้งตัวรับตัวส่งเพราะว่าตัวนี้มันเป็นชาร์จแบตในตัวนะครับผมโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวมันเลยปั๊บโอเคและนี่ก็คือหน้าตาของมันนะครับผมดูยังไงว่าเป็นตัวรับตัวส่งเดี๋ยวลองพลิกไปดูด้านหลังก่อนครับผมอ่ะมันบอกอยู่ว่าเป็น receiver นะครับผมตัวนี้ อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยเป็น receiver ตัว ที เอ็กซ์ เนี่ยเป็น transmitter นะครับผมก็คือตัวตัวส่งนั่นเองส่วน receiver เนี่ยเป็นตัวรับไอตัวรับเนี่ยจะติดอยู่กับตัวโทรศัพท์มือถือของเรานะครับผมเพื่อต่อสายไว้เข้ากับโทรศัพท์แล้วถามว่าอ้าวในกล่องมันไม่มีสายแถมมาให้เหรอก็ใช่ครับผมในกล่องไม่มีสายแถมมาให้แต่ทางร้านที่ผมซื้อเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านไว้นะครับผมท้ายคลิปนะครับผมอ่าที่ร้านเนี่ยเขาแถมสายนี่มาให้ครับผมเป็น ที อาร์ เอส ไป to ที อาร์ อาร์ เอส นะครับผมก็คือสองขีดไปสามขีดจำง่ายๆเลยครับผมก็คือสามขีดเนี่ยเอาไว้ใช้กับโทรศัพท์มือถือส่วนสองขีดเนี่ยเอาไว้ต่อเข้ากับตัวไมค์นะครับผมอ่ะแค่นั้นเองง่ายๆเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวมันก่อนนะครับผมก็หน้าตาด้านบนก็จะมีปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่ะด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นอ่าที่ชาร์จนะครับผมเป็น Type C ตัวนี้นะอ่าสามารถใช้ชาร์จกับ power bank เลยก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นจะต้องต่อไฟบ้านตรงนะโอเคส่วนด้านหลังนี่ก็จะมีเนี่ยจำง่ายๆเลยก็ได้ครับผมไอตัวที่มีสองรูอย่างเงี้ยเนี่ยก็คือไอตัวเนี้ยน่ะคือตัวไมโครโฟนก็คือตัวติดไว้กับผู้พูดนะครับผมก็คือตัว transmitter นี่เองส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็น แจ็ค สามจุดห้า ไว้ต่อไมค์เพิ่มในกรณีที่คุณมีไมค์ อย่างเช่นอ่าผมยกตัวอย่างเป็นไมค์ติดหนีบปกเสื้ออย่างนี้นะครับผมในกรณีที่คุณไม่อยากใช้ไมค์ในตัวของมันเนี่ยคุณสามารถเสียบตรงนี้นะครับผม โอเคปั๊บเข้าไปใช่ไหมครับผมเนี่ยคุณก็สามารถใช้อีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นไมค์เป็นไมค์หนีบปกเสื้อแยกของคุณนะครับผมอีกทีหนึ่งในกรณีที่คนที่มีไมค์แยกอย่างนี้นะครับผมตัวนี้ก็ที่ร้านก็มีขายเหมือนกันนะครับผมลองทักกันถามกันเข้ามาได้นะครับผม ส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะใช้สายนี่นะครับผมที่ทางร้านเขาแถมมาให้นะครับผม เนี่ยสองขีดเนี่ยเสียบเข้าไปตรงนี้ได้เลย แล้วก็ไอ้สามขีดเนี่ย เอาไว้ต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับผม โอเคส่วนด้านข้างนี้ก็จะเป็นปุ่มรีเซ็ตนะครับผมในกรณีที่มันหาสัญญาณก็ไม่เจอก็เอาเข็มมากดรีเซ็ตได้เลยนะครับผมเพื่อที่จะแพร่สัญญาณใหม่นั่นเองส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่หนีบนะครับผมเป็นหนีบหนีบอย่างนี้ อ่ะ ส่วนใครที่จะใช้กล้องใหญ่ก็สามารถหนีบเข้าไปอย่างนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูคลิปกับกล้องใหญ่นะโอเคเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลย อ่ะโอเคครับต่อไปเป็นวิธีการใช้งานนะครับผมก็คือเวลาเราเปิดเนี่ยเรากดค้างไว้พร้อมกันนะครับสามวิกดหนึ่ง สอง สาม อ่าถ้าเป็นสีฟ้าสีฟ้าฟ้าอย่างนี้ขึ้นเนี่ยแสดงว่าติดแล้วนะครับผม ซึ่งวิธีแพร่สัญญาณก็คือการ double click นะครับผม double click พร้อมกันสองทีนะครับผมก็คือกึบกึบ อ่าไฟมันจะกระพริบตัวเนี้ยตัวไมค์เนี่ยจะกระพริบ โอเคแปลว่าอย่างเงี้ยมันหาสัญญาณกันเจอแล้วนะครับผมมันจะหาสัญญาณกันเป็นแบบ auto นะครับมันจะหากันจนเจอโอเคและในที่นี้ผมขอ พอดีผมมีโทรศัพท์เป็น iPhone นะครับผมตัวนี้เป็น iPhone เจ็ด นะ โอเควิธีการเช็คของผมก็คือผมจะใช้เจ้าแอปตัวนี้ครับผมใครที่ยังไม่มีแอปเนี่ยก็คือไปโหลดแอปนี้ได้นะครับผมเป็น search ว่าใน App Store นะครับ search ว่า Motive Audio นะครับผมเป็นแอปไมค์ของ Shure นะครับผมอ่ะซึ่งเปิดขึ้นมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม ซึ่งแรกเริ่มเดิมทีของแอปตัวนี้เนี่ย ถ้ายังไม่ได้เสียบไมค์เนี่ยมันจะขึ้นเป็น built-in ไมค์นะใน iPhone เนี่ยก็คือเป็นไมค์ของตัวกล้องแต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยที่เราเสียบไมค์ด้านนอกเข้าไปอ่าผมลืมบอกไปตัวเนี้ย iPhone เจ็ด เนี่ยพอร์ตมันเป็น Lightning แล้วนะครับผมใครที่ใช้ iPhone เนี่ยคุณจะต้องมีอุปกรณ์เสริมหรือว่า โอ ที จี เป็นอย่างนี้นะ เป็น Lightning to Jack สามจุดห้า อย่างนี้นะครับผมสำหรับโทรศัพท์ใครที่เป็น Type C นะครับผมอ่าทางร้านก็มีขายจำหน่ายตัวนี้แยกด้วยนะครับผมเป็น Type C to สามจุดห้า อะไรพวกเนี้ยเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยโทรศัพท์สมัยใหม่เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีแจ็ค สามจุดห้า ให้ให้เห็นกันแล้วนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยผมจะ test กับเจ้า iPhone ตัวนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลับหัวก่อน โอเคผมก็จะเสียบ Lightning ไปอย่างนี้ปั๊บ แล้วก็จะเสียบ เจ้าตัวไมค์เนี่ยเข้าไปเลย นะครับผม เดี๋ยวสังเกตตรงคำว่า built in ให้ดีนะครับผมพอผมเสียบเข้าพอผมเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ย อ่า ตรงเนี้ยมันจะขึ้นเป็น headset แล้ว นั่นก็คือพร้อมใช้งานนะครับผม ถ้าใน Android เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะใช้คำว่า external mic นะครับผม คือถ้าเปิดแอปมาเดิมๆของมันเลยเนี่ย มันจะขึ้นเป็นว่า built-in mic แต่เมื่อเราเสียบไมค์ข้างนอกแยกเนี่ย มันจะขึ้นเป็น external mic หรือว่าใน iPhone จะขึ้นว่า headset แบบนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองเอาไมค์มาเกากันดูเนี่ย โอเค เนี่ยตัวไมค์มันอยู่ตรงนี้นะครับผม เวลาหนีบเนี่ยหนีบให้อยู่ใต้ปากเนี่ยครับ เดี๋ยวผมลองเคาะดู อ่า จะเห็นว่ากราฟสัญญาณมันเด้งๆนะ อ่า เนี่ย เนี่ยตัวไมค์มันอยู่ตรงนี้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเป็นการ test แบบสดๆเลยนะ เสร็จ test แบบสดๆตอนนี้เลย โอเค เดี๋ยวผมยกตัวอย่าง สมมติว่าผมถ่ายวิดีโอแล้วกันกับเจ้าโทรศัพท์ตัวนี้นะครับผม โอเค ผมกดอัดปุ๊บ ฮัลโหล test สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ฮัลโหล test สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค แค่นี้ก่อนปั๊บ กด done แล้วก็ save ไปนะครับผม โอเค ไฟล์แรกเป็นไฟล์ที่ใช้ไมค์ built-in ในนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะมาใช้ไมค์ตัวนี้ดู โอเค เสียบเข้าไปปั๊บ อ่ะ เป็น headset แล้วนะครับผม ตอนนี้ไมค์เปิดอยู่ทั้งสองตัวนะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองกดอัดนะครับผม ฮัลโหล test สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ฮัลโหล test สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค จะตอนนี้จะเห็นได้ว่ากราฟเสียงเนี่ยมันเด้งเยอะกว่าเมื่อกี้นะ ตอนนี้เพราะใช้ไมค์ตัวนี้แหละ เดี๋ยวผมเคาะดู อ่ะ โอเค แปลว่าไมค์เข้าแล้วนะครับผม ลองฟัง โอเค กด save ไปก่อน อ่ะ เดี๋ยวเราถอดสายนี้ก่อนนะ เวลาจะมอนิเตอร์เสียงเนี่ย ถอดสายนี้ก่อน แล้วก็ลองมาฟังเสียงกันดูนะครับผม ไปที่ Library อ่ะ เมื่อกี้เนี่ย ไฟล์แรกก็คือไฟล์นี้นะครับผม ไฟล์ล่าสุดเนี่ย ก่อนหน้าเนี่ย โอเค ก็กด play ฟังกันเลย
ผมกดอัดปุ๊บฮัลโหล test สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ฮัลโหล test สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่โอเคแค่นี้ก่อน
อ่ะ เสียงเนี่ยเป็นเสียงจากไมค์ built-in ในของโทรศัพท์นะครับผม โอเค ต่อไปมาฟังเสียงจากไมค์กันเลย เป็นไงครับผม
ฮัลโหล test สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ฮัลโหล test สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่โอเคจะตอนนี้จะเห็นได้ว่ากราฟเสียงเนี่ยมันเด้งเยอะกว่าเมื่อกี้นะ ตอนนี้เพราะว่าใช้ไมค์ตัวนี้แหละเดี๋ยวผมเคาะดู อ่ะโอเคแปลว่าไมค์เข้าแล้วนะครับผม
อ่า โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือการ test แบบเบื้องต้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไป test ระยะเรื่องความใกล้ความไกลของสัญญาณกันเลย ด้านนอกว่าจะเป็นยังไงนะครับผม โอเค ไปดูกันเลย โอเคครับ และตอนนี้เราจะมาทำการ test นอกสถานที่นะครับ เรื่องความใกล้ความไกลของสัญญาณนะครับผม ตอนนี้เจ้าตัวนี้เป็น iPhone เจ็ด นะครับผม iPhone เจ็ด Plus นะ อ่า อย่างที่บอกนะครับผม ต้องใช้ โอ ที จี นะ ของใครอธิบายไว้แล้วตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผม โอเค และผมก็ใช้เจ้าตัว อ่า receiver นะครับผม หรือตัวที่ติดไว้กับโทรศัพท์เนี่ย ก็เสียบไว้ได้เลย สามขีดนะครับ สาม สามขีดเนี่ย เสียบกับโทรศัพท์นะครับผม โอเค ส่วนในสองขีดเนี่ย เสียบไว้กับตรงนี้นะครับผม แล้วก็เปิดเครื่อง
ส่วนอีกตัวนึงเนี่ยก็หนีบไว้ที่ปกเสื้อแบบนี้นะครับผมโอเคผมจะทำการเปิดนะครับผมไว้โอเคสัญญาณไฟสีฟ้าๆตรงนี้นะครับผมขึ้นแล้วแปลว่าใช้ได้แล้วโอเคเดี๋ยวเรามาดูไฟล์จากกล้องตัวนี้กันครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากการกดอัดโดยที่ยังไม่ยังไม่ใช้ไมค์ตัวนี้นะยังไม่ใช้นะครับผม ลองกดอัดดูโอเคเดี๋ยวผมตัดเข้ามาที่กล้องตัวนี้นะ โอเคสวัสดีครับหนึ่ง สอง สาม สี่เสียงที่คุณผู้ชมได้ยินอยู่ตอนนี้เป็นเสียงจากกล้อง ไมค์จาก iPhone ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวนี้เป็น iPhone เจ็ด Plus นะครับผมอันนี้คือเสียงมือถือเปล่าๆเพียวๆเลยยังยังไม่ใช้ไมค์ตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะเดินถอยออกไปนิดนึงเสียงมันก็จะเบาลงนะครับผมถ้าไม่ใช้ไมค์ตัวนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคพอผมถอยออกมาไกลแล้วเนี่ยเสียงมันก็จะเบาลง อันนี้แค่ระยะแค่แบบไม่กี่เมตรนะครับผม อันเนี้ย ถ้า test กับไมค์มือถือเนี่ยไม่ต้อง test เดินไกลก็ได้เดี๋ยวเรามา test เจ้าตัวนี้เลยว่ามันจะไกลได้ขนาดไหนนะครับผมโอเคไปดูกันเลยอ่ะผมจะเสียบมันเข้าไปนะครับผม โจะ โอเคอ่ะสัญญาณเปิดปิดเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะเริ่มอัดวิดีโอนะครับผม โอเค เอาละครับผมและตอนนี้ผมได้ใช้เจ้าไมค์ตัวนี้แล้วนะครับผม MovingMic เอ็น วัน ตัวนี้นะครับผมผมลองเกาหัวไมค์ก่อน อ่าได้ยินใช่ไหมครับผมได้ยินชัดนะครับผมโอเคถ้าผมเกาหัวไมค์แล้วคุณผู้ชมได้ยินไปว่าโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะลองเดินไปดูดูซิว่ามันจะได้ไกลขนาดไหนอันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะได้ไกลขนาดไหนโอเคเดี๋ยวเราไป test กันเลยดีกว่าโอเคผมจะเดินหันหลังเข้าหาตัวกล้องอย่างนี้นะครับผม ผมจะเดินพูดไปเรื่อยๆนะครับผมฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้เรามา test ในพื้นที่เปิดโล่งนะครับผมไม่มีอะไรขวางกั้นนะครับ ไม่มีสัญญาณรบกวนนะฮะผมก็จะเดินไปเรื่อยผมลองเดินหันหลังดูผมอันนี้ผมหันหลังอยู่นะครับผม เดินไปครับผมเดินไปเรื่อยๆดูซิว่ามันจะได้ไกลขนาดไหน นี่เป็นพื้นที่โล่งนะครับผมเปิดโล่งเลยโอเค ซึ่งถ้าคุณนำไปใช้งานจริงเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า จะมีเหตุผลอะไรหรือว่าสถานการณ์อะไรที่ทำให้เราจะต้องถ่ายไกลขนาดนี้นะครับผมแต่เราก็จะมา test สัญญาณ ผมจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งชัดอยู่แล้วนะครับผม ตัดสัญญาณรบกวนนะนะอ่าตอนนี้มีรถมาใกล้ๆผมนะครับผม เวลาผมพูดเนี่ยมันจะตัดเสียงรบกวนรอบข้างเดี๋ยวผมลองเงียบ อ่ะจะได้ยินเสียงรถรอบข้างนะผมขึ้นมานิดนึง โอเคเดี๋ยวผมเดินกลับเข้าไปที่ตัวกล้องนะครับผม เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ใช้กับไม่ใช้ก็ได้เห็นความแตกต่างกันแล้ว โอเคเสียงก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมอ่ะโอเคครับจากที่ดู playback เมื่อกี้แล้วเนี่ย ถ้าผมหันหันหน้าพูดพูดอย่างเงี้ยนะผมว่าผมไปได้ไกลมากนะแต่ถ้าผมหันหลังปุ๊บเนี่ยผมไปได้ไกลแค่สุดสนามฟุตบอลแค่ตรงนั้นนะครับผมถ้าผมหันหลังอย่างเงี้ยสัญญาณมันเหมือนสัญญาณโดนบดบังอ่ะ มันก็จะได้ไปไม่ไกลมากนะครับประมาณสุดสนามฟุตบอล ผมว่าแค่นั้นก็ไกลแล้วนะแต่ถ้าหันหันหน้าเข้ามาอย่างเงี้ยผมว่าไปน่าจะไปได้ไกลอีกอีกสักนิดสักหน่อยนะ โอเคก็เป็นประมาณนั้นนะครับผมตามที่เห็น
โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการ test ระยะความไกลนะครับของเจ้าไมค์ MovingMic เอ็น วัน ตัวนี้นะครับผมเป็น wireless ที่ใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับผมแล้วก็มีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ เวลาเสียบหนีบปกเสื้อเนี่ยก็ดูไม่เทอะทะจนเกินไปด้วยนะน้ำหนักมันก็เบาด้วยนะคือไม่ต้องไปซื้อไมค์เพิ่มก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันมีไมค์ built-in มาให้ในตัวอยู่แล้วนะครับผมรับแค่เสียงคนพูดเนี่ย work มากเลยแบตเตอรี่ก็ใช้งานได้นานอยู่นะครับผมผมเอามาทดลองใช้อยู่ประมาณสัก สองสาม วันเนี่ย ก็ชาร์จไปแค่ครั้งเดียวเองชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยใช้ได้ประมาณ สองสาม วันนะถ้าเกิดว่าผมว่าเพียงพอนะสำหรับหนึ่ง หนึ่งงานหนึ่งไลฟ์หนึ่งรีวิวเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยผมว่าแบตเตอรี่มันเนี่ยเหลือเฟือนะครับผมสามารถชาร์จผ่าน power bank ได้เลยปกติไมค์แบบนี้เนี่ยราคามันจะสูงนะครับผมในท้องตลาดเนี่ยมีตั้งแต่หลัก สี่ห้าพัน จนไปถึงหลักหมื่นนะครับผมแต่ตัวเนี้ยมันหลักพันต้นๆเองอ่ะ อ่ามันเหมาะมากสำหรับสำหรับคนที่อยู่บ้านนะครับอยากไลฟ์สดอยากขายของขายสินค้าออนไลน์เนี่ยหรือว่าจะทำรีวิวโน่นนี่เนี่ยผมว่าเราประหยัดเงินได้ไปตั้งเยอะนะสำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มทำคอนเทนต์มันเป็น wireless ในรุ่นเริ่มต้นอ่ะคือลงทุนแค่เนี่ยผมว่า ผมว่าตัวเนี้ยคุ้ม คุ้มกับราคากับสิ่งที่ได้อ่ะครับผมเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นที่แบบว่ายังไม่อยากลงทุนเยอะนะครับผมตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยนะครับผมใครสนใจสินค้าชิ้นนี้เนี่ยเข้า Facebook นะครับผมพิมพ์ไปได้เลยนะร้าน Rockestra ศูนย์รวมเครื่องดนตรีนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมมีใน Shopee ก็มีนะครับผมอ่า Rockestra Music เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดทั้งหมดไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมใครสนใจก็เข้าไปสั่งซื้อสินค้ากันได้เลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันรีวิวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ